30 บทเรียนในการสร้างความสำเร็จจากโทนี่ โรบิน ข้อ 1 ชีวิตของคุณจะเริ่มต้นก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นมัน ทุกสิ่งในชีวิตคุณเริ่มต้นจากการที่คุณตัดสินใจรับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบ 100% การตัดสินใจที่แท้จริงนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมุ่งมั่นว่า คุณตัดสินใจจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป เช่น เมื่อคุณตัดสินใจจะทิ้งนิสัยเก่าที่ไม่ดีและบั่นทอนคุณ คุณจะต้องบอกกับตัวเองอย่างมั่นใจว่า ฉันตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงและลงมือทำอย่างจริงจังที่สุด ข้อ 2 คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทันที ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งคุณได้ในโลกใบนี้ ถ้าคุณตั้งใจจะไม่หยุดและก้าวไปข้างหน้า จำไว้ว่าคุณเป็นคนเดียวที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เช่น การตัดสินใจที่จะเริ่มต้นธุรกิจที่คุณฝันไว้ แม้ว่าคุณจะไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็ตาม ข้อ 3 มีเป้าหมายที่ชัดเจนและมุ่งมั่น ความชัดเจนคือพลัง และการมีเป้าหมายที่ชัดเจนนั้นทำให้คุณมีแรงจูงใจ ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเพื่อมันจริงๆ การมีเป้าหมายชัดเจนนั้นเหมือนกับว่าคุณมี GPS หรือว่าแผนที่นำทางคุณไปสู่ความสำเร็จ เช่น ตั้งเป้าหมายที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ภายในระยะเวลาที่คุณกำหนดไว้ ข้อ 4 ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการคิด วิธีการที่คุณคิดจะกำหนดวิธีการที่คุณใช้ชีวิตและรู้สึกและกระทำ ถ้าคุณคิดบวกชีวิตคุณก็จะเป็นบวก ทั้งรู้สึกและกระทำบวก เช่น คุณคิดว่าทุกความท้าทายคือโอกาสในการเติบโต ถ้าคุณเริ่มต้นจากคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้และเกื้อกูลคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความคิดคุณ ข้อ 5 ภาษาของคุณที่คุณใช้คือพลังงานในตัวคุณ คำพูดที่คุณใช้มีพลังมากมายไม่ว่าจะเป็น ฉันทำได้ ฉันทำไม่ได้ ฉันรู้สึกดี ฉันรู้สึกแย่ คำพูดนั้นมันสามารถทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็งหรือว่าอ่อนแอก็ได้ แทนที่คุณจะพูดว่ามันยาก ฉันทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันกำลังเรียนรู้ ฉันพร้อมที่จะเติบโต และฉันจะทำให้มันสำเร็จด้วย ข้อ 6 คำถามที่ทรงพลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ คำถามที่คุณชอบถามตัวเองบ่อยๆ ทั้งถามในใจหรือว่าถามออกเสียง มันจะกลายเป็นเหตุการณ์จริงอยู่เสมอ คำถามที่คุณถามตัวเองสามารถเปลี่ยนมุมมองคุณได้ เปลี่ยนทิศทางชีวิต เปลี่ยนความรู้สึกและความคิดคุณได้ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับปัญหา แทนที่คุณจะถามว่าทำไมสิ่งนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมคนคนนี้ถึงทำไม่ดีกับฉัน เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันจะทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์นี้ ฉันจะมีทรัพยากรอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ในเรื่องนี้ ข้อ 7 ใช้ภาพลักษณ์ในใจเพื่อสร้างความสำเร็จกำหนดความสำเร็จให้กับคุณ จงฝึกจินตนาการถึงความสำเร็จเรื่องราวความฝันที่คุณต้องการ แล้วใช้มันเป็นแรงบันดาลใจ เช่น นึกภาพว่าตัวเองได้รับการยอมรับในงานที่ตัวเองชอบทำ ตัวเองมีเงินมากมายมหาศาล ได้อยู่บ้านหลังใหม่ ได้ขับรถคันใหม่ ได้ไปเที่ยวกับครอบครัว คนรัก อะไรก็ตามครับที่คุณต้องการ ให้คุณซักซ้อมภาพในหัว ยิ่งคุณรู้สึกอิ่มเอมในใจมากเท่าไหร่ แบบนั้นแปลว่ามาถูกทางแล้วครับ จะเรียกว่าฝันบ่อยๆให้เรารู้สึกดี ความรู้สึกดีนี่เองครับ ที่กลายมาเป็นแรงจูงใจ สร้างระบบความเชื่อ ความคิดในจิตใต้สำนึกของเรา และสิ่งนี้เองมันส่งผลให้เรามีพฤติกรรมที่ทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้ภาพนั้นเกิดขึ้นในชีวิตจริง ข้อ 8 เปลี่ยนความเชื่อเพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณ ความเชื่อนั้นเป็นรากฐานของความรู้สึก ความคิดและการกระทำ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถทำบางสิ่งได้ คุณก็จะทำมาได้จริง เช่น คุณเปลี่ยนความเชื่อจากฉันไม่เก่งเรื่องนี้คงทำไม่ได้ เปลี่ยนใหม่เป็นฉันสามารถเรียนรู้และทำมันได้ อะไรก็ตามที่คุณเชื่อจะกำหนดสิ่งที่คุณตัดสินอยู่เสมอ เช่น คุณเชื่อว่าผู้ชายไว้ใจไม่ได้ เวลาคุณพบรักแท้ใหม่ คุณก็จะไม่ไว้ใจผู้ชาย เพราะฉะนั้นความเชื่อมันจะสร้างกำแพงกับคุณ หรือว่าสนับสนุนคุณ ก็อยู่ที่ว่าคุณเชื่ออะไร ข้อ 9 เลียนแบบความสำเร็จของผู้อื่น คุณจงศึกษาคนที่เขาประสบความสำเร็จ จะเป็นนักธุรกิจ ดารา อินฟลูเอนเซอร์ หรือใครก็ได้ คนที่คุณชอบนะครับ แล้วเลียนแบบวิธีการ วิธีคิดของพวกเขา เช่น เรียนรู้จากผู้ประกอบการที่เขาสำเร็จแล้ว เรียนรู้จากโค้ชด้านการประสบความสำเร็จ ข้อ 10 ครับ การสื่อสารจากภายในตัวเองและสื่อสารกับผู้อื่น คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ การสื่อสารที่ดีทำให้คุณเชื่อมโยงกับตัวเองได้ การสื่อสารที่ดีทำให้คุณเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ และนำพาตัวเองและผู้อื่นไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ การสื่อสารสำคัญมากๆนะครับ ยกตัวอย่าง คุณเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายกับตัวเอง มีความกดดัน เครียด เรื่องเงิน สุขภาพ และความสัมพันธ์ คำว่าการสื่อสารมันก็เหมือนกับการที่คุณคิดและพูดกับตัวเอง จะเป็นในใจหรือว่าออกเสียงก็ได้ เคยเป็นไหมครับที่คุณบ่นพึมพำ โอ้ยทำไมเรื่องนี้มันเกิดปัญหาขึ้นวะเนี่ย ทำไมฉันเนี่ยยังไม่ได้เงินสักที เวลาที่คุณสื่อสารแบบนี้มันแปลว่าคุณไม่มั่นใจ แต่เปลี่ยนใหม่ครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีแรงกดดัน ฉันวางใจ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เวลาที่คุณเปลี่ยนการสื่อสารใหม่ ความเชื่อ ความคิด ความรู้สึกของคุณก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันครับ ข้อ 11 ควบคุมอารมณ์ของคุณ อารมณ์นั้นเป็นสิ่งที่คุณสามารถฝึกที่จะควบคุมมันได้ ไม่ใช่สิ่งที่มันจะควบคุมคุณ จงฝึกการหายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ ฝึกนั่งสมาธิเพื่อที่คุณจะสงบสติอารมณ์ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ฝึกตอบสนองช้าลงเมื่อมีเหตุการณ์ที่เครียด กดดันใดๆก็ตาม คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ฝึกเรื่องนี้ เวลาเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม ด่าเอาไว้ก่อน บ่นเอาไว้ก่อน ตอบโต้เร็วเอาไว้ก่อน เอาคืนให้สะใจ แบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไรครับ ข้อ 12 สร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ก็จะนำพาคุณไปสู่โอกาส จะเรียกว่ามันสร้าง connection ก็ได้นะครับ ข้อ 13 ฝึกจิตใจคุณให้เข้มแข็ง ให้พร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทาย โทนี่ โรบินได้กล่าวไว้ว่า เราไม่สามารถเป็นคนที่คิดบวกแล้วไม่เจอเหตุการณ์ร้าย เราอาจจะต้องเจอเหตุการณ์เลวร้ายสลับเหตุการณ์ดี นั่นก็คือเรื่องที่ไม่แน่นอนกับเรื่องที่มีความแน่นอนในชีวิตสลับกันไปนะครับ ตลอดทั้งชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นจะต้องฝึกทักษะในการรับมือกับแรงกดดัน หนึ่งในนั้นก็คือการฝึกสมาธิเช่นเดียวกัน และต่อมาก็คือการฝึกตีความหมายในเชิงบวก ข้อ 14 เลือกสภาพแวดล้อมที่เกื้อกูลและส่งเสริมคุณ สภาพแวดล้อมที่ดีนั้นจะช่วยให้คุณเจริญเติบโตได้ เลือกทำงานในสถานที่ที่คุณมีพลังบวก มีการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ข้อ 15 ใช้แรงจูงใจจากภายใน แรงจูงใจที่แท้จริงจะต้องมาจากภายในก็คือจิตวิญญาณของคุณ ไม่ใช่ภายนอก เช่น การตั้งเป้าหมายที่มีความหมายกับตัวคุณ แทนที่คุณจะบอกแค่ว่าฉันเนี่ยอยากจะได้เงินจากเรื่องนี้ แต่เปลี่ยนใหม่เป็นการได้เงินของคุณ ความสำเร็จของคุณ มันมีความหมายอะไร แล้วใช้ความหมายนั้นสร้างแรงจูงใจให้กับคุณ ข้อ 16 ไม่ว่าคุณจะเดินทางอย่างไรก็ตาม อาจจะต้องเจอความผิดพลาด ล้มเหลวบ้างบางครั้ง แต่จงเรียนรู้จากความล้มเหลว ทุกความล้มเหลวนั้นคือบทเรียนสำคัญและมันกลายเป็นบันได ให้คุณเติบโตมากขึ้น ได้เรียนรู้มากขึ้น เช่น การทบทวนและปรับปรุงแผนงานหลังจากที่คุณทำแผนแรกไม่สำเร็จ ข้อ 17 ใช้เทคนิค NLP เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม NLP หรือว่า Neuro Linguistic Programming จะช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณคิดและทำ เช่น ใช้เทคนิคการ reframe หรือว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์ในใจเพื่อสร้างพฤติกรรมใหม่ ข้อ 18 ปรับเปลี่ยนความเชื่อที่จำกัดคุณ ความเชื่อที่จำกัดเป็นอุปสรรคสำคัญในการประสบความสำเร็จ เช่น คุณเชื่อว่าฉันไม่มีเวลา ฉันไม่เก่ง เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันสามารถจัดการเวลาของฉันได้ ก่อนที่คุณจะตั้งเป้าหมายใดๆก็ตาม จงถามตัวเองว่าจากเป้าหมายของฉันที่ฉันอยากได้เนี่ย อะไรคือความเชื่อที่จำกัดของฉัน เช่น ถ้าฉันอยากจะได้เงิน 10 ล้านบาท จากการทำงานในออนไลน์ อะไรคือความเชื่อที่จำกัดของฉัน ให้ระบุมันออกมา แล้วเปลี่ยนใหม่เป็นความเชื่อใหม่ที่ให้กำลังใจสนับสนุนคุณ อย่างเมื่อกี้นะครับ ฉันไม่มีเวลาก็เปลี่ยนเป็น ฉันจัดการเวลาได้ ฉันไม่เก่งก็เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันเรียนรู้ได้ ข้อ 19 การสร้างสภาพจิตใจที่พร้อมรับความสำเร็จ ข้อนี้ก็สำคัญครับ เขาเรียกว่าการปรับสภาวะที่เป็นสภาวะจิตใจ อารมณ์ ที่พร้อมจะช่วยให้คุณดึงดูดความสำเร็จ รวมไปถึงสภาวะร่างกายด้วยนะครับ จะเรียกว่าร่างกายและจิตใจมีความสอดคล้องต่อความสำเร็จ เช่นบางครั้งนะครับ จิตใจคุณเนี่ยมันพร้อม แต่ร่างกายไม่พร้อมก็ไม่สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขับเคลื่อนมันไปพร้อมกัน สภาพจิตอาจจะได้มาจากการฝึกสมาธิ การฝึกการตอบสนองช้า ร่างกายอาจจะได้มาจากการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ การออกกำลังกายให้เพียงพอนะครับ 20 ครับ ฝึกตัดสินใจเร็วและมั่นใจที่สุด การตัดสินใจที่รวดเร็วและมั่นใจจะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เช่น ตัดสินใจลงทุนในโอกาสที่คุณมั่นใจว่ามันจะสำเร็จ 21 ใช้พลังของกลุ่ม การทำงานเป็นทีมนั้นสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ยิ่งใหญ่กว่าการทำงานเพียงแค่คนเดียว คุณอาจจะรวมพลังกับทีมหรือว่ากลุ่มธุรกิจของคุณเพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆ 22 ฝึกฝนความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่เกิดจากการที่เราฝึกฝนและพัฒนามัน ตัวอย่างเช่น การรับผิดชอบในโครงการและโปรเจกต์ใหญ่ เพื่อพาทีมของคุณไปสู่ความสำเร็จ 23 พัฒนาเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง เพราะความมั่นใจคือกุญแจสู่ความสำเร็จในการกำหนดความคิด ความรู้สึกและการกระทำ คุณไม่สามารถสำเร็จได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณกำลังทำตอนนี้จะสำเร็จได้จริงๆ เพราะฉะนั้นบางคนเต็มไปด้วยข้อกังขาหรือว่าความกังวล สงสัยต่างๆ ความกลัวต่างๆ นั่นคือความเชื่อที่บั่นทอนคุณ อารมณ์ที่บั่นทอนคุณ ความคิดที่บั่นทอนคุณ จะต้องระวังจุดนี้นะครับ 24 คิดในเชิงบวกเสมอ ซึ่งสิ่งนี้เองครับ จะทำให้คุณมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ มองหาข้อดีในประสบการณ์ที่อาจจะดูเหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาและแรงกดดัน เขียนใส่สมุดน่าจะดีที่สุดครับ ตอนนี้คุณเขียนไปเลยว่าตอนนี้ปัญหาคุณคืออะไร เงินงานความสัมพันธ์ แล้วตอนนี้ความเชื่อที่จำกัดคืออะไร และสิ่งสำคัญข้อดีจากสถานการณ์นี้มาทำให้คุณกลายเป็นใคร เป็นอะไร ศึกษาอะไรเพิ่ม และปรับตัวเองอย่างไร คุณจะเริ่มเห็นว่าสมองคุณจะถูกฝึกให้มีการโฟกัสไปที่ทางออกมากกว่าสิ่งที่จมอยู่กับอดีต 25 ครับ ค้นหาว่าทำไมคุณต้องการสิ่งนั้น คำว่าทำไมนั้นจะช่วยให้คุณเข้าใจแรงจูงใจที่แท้จริง ทำให้คุณไม่หลุดจากเป้าหมาย เช่น คุณก็อาจจะถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงอยากจะได้เป้าหมายนี้จัง และก็ลองใช้เวลานะครับกับตัวเอง 10 นาทีครึ่งชั่วโมงก็ได้ เปิดเพลงคลอๆนะครับ ทำให้คุณมีแรงจูงใจมากขึ้นเมื่อคุณได้รู้ว่าทำไมฉันจึงอยากได้เป้าหมายนี้ เช่น อยากให้ครอบครัวมีความสุข 26 จงใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา สิ่งนี้เองทำให้คุณมองเห็นวิธีการแก้ปัญหาที่คนอื่นเขาอาจจะมองไม่เห็น เพราะคนส่วนใหญ่ใช้อดีตที่ล้มเหลวผิดพลาด หรืออารมณ์มาบั่นทอน จนไม่สามารถมองเห็นทางแก้ปัญหาได้ คือบางคนให้อารมณ์บดบังทางออกของชีวิต 27 ฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วโอกาสที่ดีจะมาหาคุณ 28 ฝึกสติและจิตใจของคุณให้โฟกัสอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น การมีสติและอยู่กับปัจจุบันจะช่วยให้คุณมีความชัดเจนและไม่หลงทาง เช่น ฝึกหายใจลึกๆ นั่งสมาธิเมื่อคุณรู้สึกเครียด เพื่อกลับมาอยู่สภาวะปัจจุบัน 29 เรียนรู้จากผู้อื่นอยู่เสมอ คุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือว่าถามคำถามจากคนที่เขาสำเร็จแล้ว ข้อ 10 ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นและท้าทาย ก่อนหน้านี้เรามีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ก็คือสิ่งที่คุณทำในแต่ละวัน แต่เมื่อคุณสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว ให้ตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย คนเรานะครับจะเติบโตและสมบูรณ์แบบในความเป็นมนุษย์ก็ต่อเมื่อเราท้าทายตัวเองในทุกระดับของชีวิต เป้าหมายที่ท้าทายนั้นจะกระตุ้นให้คุณทำสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ เป้าหมายที่ท้าทายจะทำให้คุณสุขภาพแข็งแรง คุณเห็นคนรวยหลายคนไหมครับ บางคนก็ยังทำงานอยู่เลย เป็นเพราะอะไรครับ ยิ่งเขาใช้สมองคิดเท่าไหร่ สมองเขาเนี่ยไม่เสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์เลยครับ เพราะว่าคิดอยู่เสมอ มีการลับคมอยู่เสมอ ต่างจากคนที่โอเค พอฉันเกษียณแล้วฉันไม่ต้องทำงาน ฉันนอนพักผ่อนอย่างเดียว นอนพักผ่อนเนี่ยก็ไม่ได้ผิดครับ แต่พอเราไม่ได้ฝึกคิดอะไรใหม่ๆ สมองเราเนี่ยมันเริ่มจะเลอะเลือนขี้ลืม แล้วเราก็บอกว่าเราแก่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฝึกก็สามารถทำได้ครับที่จะมีความจำที่ดี ใครที่เห็นว่า 30 บทเรียนจากโทนี่ โรบินมีประโยชน์บ้างครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ครับ และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม 100 เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม 100 เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ทีฮาร์ฟเอเกอร์ โรเบิร์ตคิโยซากิ และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้นะครับเป็นสรุปแนวคิดสำคัญจากหนังสือดัง 50 เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณได้ใจความสำคัญเน้นๆจำนวน 50 เล่ม อีบุ๊กนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ ส่วนอีบุ๊กเล่มนี้เป็นกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลุอิสเฮ อับราฮัมฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวคุณเอง เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยาและวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดรโจดิสเวนซา ดรแอนดรูฮิวเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ 290 บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่ออีบุ๊กและแจ้งอีเมล และทักไลน์แอด @oppaesan ได้เลยครับ ราคาอีบุ๊กละ 290 บาทเท่านั้นครับ